เรื่องที่จะเล่าต่อไปนี้เป็นเรื่องจริง เป็นเรื่องเกี่ยวกับความอาฆาตแค้นของวิญญาณพยาบาท สามีเก่าของเพื่อนแต่ชาติก่อน ตามมาล้างแค้นถึงชาตินี้ เรื่องมีอยู่ว่า ฉันกับนวลละออ เป็นเพื่อนและญาติที่รักกันมาก เรารับราชการอยู่ที่กระทรวงแห่งหนึ่ง บ้านเดิมของเราอยู่จังหวัดแม่ฮ่องสอน แต่ได้ย้ายมาอยู่กับคุณป้าที่กรุงเทพ ตั้งแต่เรียนจบมัธยม ฐานะความเป็นอยู่ปานกลางไม่เดือดร้อนอะไร เช้าขึ้นมาก็ขับรถไปทำงาน บางวัน ถ้าเป็นวันหยุดก็ชวนกันไปช้อปปิ้งบ้าง ดูหนังบ้าง หรือพบปะสังสรรค์กับเพื่อนๆบ้างตามแต่โอกาส ตามที่เราจะไปไหนมาไหนด้วยกันทุกแห่ง ทำให้เพื่อนๆ ต่างชอบล้อว่าเราเป็นฝาแฝดกัน เพราะเราทั้งสองต่างเข้าใจกันดี มีนิสัยร่าเริง พอมา 2-3 เดือนหลัง เธอมักจะซึมๆ และเหม่อลอย เหมือนคนมีทุกข์อยู่ที่ใจ หน้าหม่นหมอง ดูไม่มีความสุข มีทุกข์ในใจ จนฉันแอบเอาเรื่องนี้ไปปรึกษาคุณป้า ซึ่งเป็นที่เคารพของพวกเรา ตอนแรก ท่านสันนิษฐานนวลละออ ไม่สมหวังในความรัก แต่ดิฉันก็เรียนท่านว่า เธอไม่ค่อยที่จะสนใจเพื่อนผู้ชายคนไหนเลย ทั้งที่เธอก็เป็นคนสวยคนหนึ่ง จะเป็นเรื่องงานก็เป็นไปไม่ได้ เพราะเธอเป็นคนขยันขันแข็ง ทำงานก็เรียบร้อย ไม่เคยที่จะถูกตำหนิจากผู้บังคับบัญชา คุณป้าพาไปรดน้ำมนต์สะเดาะเคราะห์ และไปทำพิธีทางไสยศาสตร์ตัดกรรมก็ไม่ดีขึ้น แต่กลับเป็นหนักกว่าเดิม พาไปให้หมอตรวจร่างกายดู ก็ปรากฏว่าไม่เป็นโรคอะไร เธอบอกว่า บางครั้งรู้สึกเหมือนว่าไม่ใช่ตัวของตัวเอง เหมือนมีอะไรบางอย่างแอบแฝงอยู่ ดิฉันและคุณป้าหนักใจมาก จึงพาเธอกลับไปบ้านคุณพ่อคุณแม่ที่แม่ฮ่องสอน เล่าอาการที่เกิดขึ้นทั้งหมดให้ท่านทั้งสองฟัง คุณแม่ของนวลละออพูดว่า ไม่เป็นไร แม่จะพาหนูไปกราบพระอาจารย์ของแม่ ท่านเป็นพระที่ปฏิบัติดีปฏิบัติชอบ ท่านท่องเที่ยวธุดงค์ไปในที่ต่างๆ ตามป่าตามเขาที่สงบวิเวก เพื่อปฏิบัติธรรมเจริญสมาธิภาวนา ท่านเคร่งและสำรวมมาก ฉันเพียงมื้อเดียวเท่านั้น ห่มจีวรสีกลัก เราสองคนดีใจและสนใจขึ้นมาทันที ถามคุณแม่ว่า จะพาไปเมื่อไหร่ จะต้องเตรียมอะไรบ้าง ก็ไม่ต้องเตรียมอะไรไป นอกจากดอกไม้ธูปเทียน ซึ่งถือว่าเป็นสิ่งที่แสดงถึงการบูชาด้วยความเคารพพระธุดงค์รูปนี้ ท่านอธิษฐานไม่หยิบปัจจัย ไม่เรียกร้องเงินทอง ถ้ามีญาติโยมจะตั้งใจถวายท่าน เพื่อเป็นค่าเดินทางหรืออะไรก็แล้วแต่ ท่านจะเอาผ้าขาวน้อยที่เป็นลูกศิษย์ของท่านรับปัจจัยนั้นแทน วันนั้นเราไปกัน5 คน พ่อ แม่ ป้า และนวลละออ คุณพ่อขับรถไปเอง ลงจากรถแล้ว เราก็เดินเลียบไปทางเชิงเขาสักประมาณ1 กิโลเมตรเศษๆมองเห็นแสงเทียนเรืองๆอยู่ข้างหน้า เมื่อไปถึงก็แลเห็นพระภิกษุรูปหนึ่ง นุ่งห่มด้วยจีวรสีคล้ำ นั่งสำรวมอยู่ภายใต้กลดเก่าๆ ดูมีสง่าราศีอย่างประหลาด มีชาวบ้านในละแวกนั้นนั่งพับเพียบเรียบร้อยอยู่ประมาณ10 กว่าคน พวกเราพากันไปถึง ก็ก้มกราบด้วยความเคารพเลื่อมใส ท่านยกมือขึ้นรับพร้อมพูดว่า พระพุทธรักษา พระธรรมรักษา พระสงฆ์รักษา เป็นอย่างไรคุณโยมจะให้อาตมาช่วยอะไร คุณแม่เป็นผู้เล่าอาการผิดปกติของนวลละออให้ท่านฟังอย่างละเอียด และขอให้ท่านช่วยรักษาให้ ท่านสั่งให้นวลละออคลานเข้าไปใกล้ๆ และหยิบมัดหญ้าคาจุ่มลงไปในบาตรน้ำมนต์ และก็พรมลงไปที่ศีรษะหลายครั้ง ทันใดนั้นเอง เธอก็เปลี่ยนท่าทางจากสภาพเดิมที่เรียบร้อยแสดงกิริยาดุร้ายขึ้นมาทันที ในตาขุ่นขวาง ฟาดขาอย่างรุนแรงจนผู้ชายหลายคนช่วยกันจับไว้ไม่อยู่ อาละวาดเอะอะโวยวาย พูดออกมาเป็นเสียงของผู้ชาย ไม่ใช่เสียงของนวลละออเลย ข้าคอยโอกาสนี้มานานแล้ว คราวนี้ล่ะ ข้าจะได้แก้แค้นให้สมใจสักที ทุกคนในที่นั้นต่างตกตะลึง พากันหวาดกลัว สัญชาตญาณทำให้พากันกระโดดถอยไปรวมกันเข้ากลุ่ม ส่วนพระธุดงค์รูปนั้นท่านนั่งสงบเฉยและถามว่า โยมเป็นใครมาจากไหน และผู้หญิงคนนี้เขาไปทำอะไรให้เจ็บแค้น สิ่งที่น่าแปลกคือ วิญญาณที่สิงอยู่ในร่างนวลละออ กลับยกมือไหว้พระนอบน้อมพูดขึ้นว่า ท่านน่ะเป็นพระสงฆ์องค์ข้าเจ้าจะมาปราบผมหรืออย่างไร ท่านผู้ทรงศีลยิ้มพร้อมกับพูดว่า อาตมาเป็นบุตรตถาคต เป็นผู้ทรงศีล227 ข้อ ไม่เคยด่างพร้อย ไม่ทำอะไรโยมหรอก มีแต่เมตตาที่จะแผ่ไปให้สรรพสิ่งในโลก อยากให้สัตว์โลกทั้งหลาย อยู่ด้วยกันอย่างสงบสุข หญิงผู้นี้ไปทำอะไรให้โยม ถึงได้ผูกพยาบาทอาฆาตเช่นนี้ อาตมาอยากจะให้อโหสิกรรมต่อกันเสีย ผมไม่ยอมอโหสิกรรมให้มันหรอก มันทำให้ผมแค้นมาก เมื่อชาติก่อนโน้น มันกับผมเป็นสามีภรรยากัน มันเอายาพิษใส่ในอาหารให้ผมกิน ผมเจ็บใจ ที่ผมเวลาเมาเหล้าและเตะตีมัน ผมจะไม่ยอมไปผุดไปเกิด หากว่าไม่ได้แก้แค้นมันให้สมใจ พระธุดงค์รูปนั้นพยายามพูดจาเกลี้ยกล่อม ด้วยความมีมุทิตาจิต สอนข้อธรรมที่บ่งบอกเรื่องการละเสียซึ่งการไม่จองเวร และข้อผัดผ่อน ขอให้นวลละออ มีโอกาสสร้างผลกุศล เพื่อขอไถ่โทษเวรกรรมแต่ชาติปางก่อนและชาตินี้ แต่ต้องขอให้วิญญาณออกจากร่างไป ก่อนพวกเราจะลากลับพระรูปนั้นได้สอนนวลละออว่า พยายามสร้างความดี ด้วยการถือศีลทำบุญใส่บาตร และถ้ามีโอกาสก็ควรนั่งสมาธิ เพื่อแผ่เมตตา อุทิศส่วนกุศลผลบุญไปให้เขา จะสิ้นสุดการจองเวร ตั้งแต่การกลับมาจากพระครั้งนั้น นวลละออ เริ่มต้นความเพียรพยายาม ทำความดีอย่างเอาจริงเอาจัง รักษาศีลห้าโดยเคร่งครัด พยายามทำบุญให้ทาน และกรวดน้ำอุทิศส่วนกุศล และอโหสิกรรมไปให้ทุกครั้ง ถึงกระนั้น บางครั้งในเวลาดึกดื่น ก็ยังได้ยินเสียงสุนัขเห่าหอนโหยหวน พาให้หวาดผวาและทรมานประสาทอยู่ไม่น้อย นวลละออบอกกับดิฉันว่า จะเอาความดีชนะความอาฆาตพยาบาท ให้สิ้นสุดเวรกรรมนี้ให้ได้ เช่น การทำสังฆทานบวชให้คนเป็นพระสร้างกุศลอื่นๆ และบวชชีพราหมณ์ อุทิศส่วนกุศลและแผ่เมตตาไปให้ มีอาจารย์ผู้ที่มีวิชาอาคมขลัง จะขออาสาทำลายล้างวิญญาณนี้ แต่เธอก็ไม่ยอมที่จะให้อาจารย์นั้นกระทำ เพราะเกรงว่าจะเป็นการจองเวรซึ่งกันและกัน อย่างไม่มีการสิ้นสุด เหมือนกันกับที่พระธุดงค์รูปนั้นท่านได้สั่งสอนเอาไว้ เวลาผ่านไปคืนหนึ่ง เธอฝันไปว่า มีผู้ชายผู้หนึ่ง รูปร่างสูงใหญ่ แต่งกายคล้ายคนโบราณ เดินมาหยุดที่หน้าเตียงพร้อมกับพูดว่า ผลบุญที่เธอได้พยายามทำและได้แผ่เมตตาไปให้ฉันนั้น ทำให้ฉันสำนึกได้ว่าควรอโหสิกรรมให้กับเธอ นับตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไป ขอให้เราหมดสิ้นเวรซึ่งกันและกันเถิด พอพูดจบเขาก็หายออกไปทางประตู นวลละออ ได้เล่าความฝันของเธอให้กับดิฉันและคุณป้าฟัง ด้วยความตื่นเต้นและดีใจ เพราะแน่ใจแล้วว่าตัวเองได้หลุดพ้นจากความอาฆาตพยาบาทแล้วจริงๆ เราสามคนตั้งใจกันเอาไว้ว่าวันหยุดที่จะถึงนี้ จะนำอาหารไปทำบุญที่วัดที่ยากจนยังไม่พัฒนาและห่างไกลจากความเจริญ เพื่อจะได้ทำการอุทิศส่วนกุศลส่งวิญญาณดวงนั้นไปสู่ภพภูมิที่ดีต่อไป